ค่ะตอนนี้เบียร์กับพี่หมีก็อยู่ที่กาดบะป๊าวนะคะ หรือว่ากาดมะพร้าวนะคะ จะเป็นตลาดนัดนะคะ ในสวนมะพร้าวก็เขาจะเปิดทุกเสาร์อาทิตย์นะคะ ตั้งแต่8โมงเช้านะคะ ถึงบ่าย2เลยเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน ค่ะเอา อเมริกาโน่เย็นนะคะ
ได้ค่ะคั่วเข้มคั่วกลางคั่วอ่อนดีค่ะ
ขอเป็นคั่วอ่อนนะคะ ได้แล้ว อเมริกาโน่เย็นไม่หวานนะ โห อร่อยหอมเป็นคั่วอ่อนนะคะปกติถ้าอเมริกาโน่เย็นบีก็ทานคั่วอ่อนเพราะแบบทานง่ายแล้วก็เป็นเมล็ดของไทยด้วยนะคะปลูกที่อมก๋อย ไปเดินต่อพี่หมีกินปะ ไม่ให้ <laughs> ไข่บาท ค่ะเอาไข่ป่ามอะค่ะ นี้ก็ได้ค่ะ ค่ะเมื่อกี้ก็ ไปซื้อมาเป็นไข่ป่ามแล้วก็ไข่นกกระทานะ ปึ๊บ น่ากิน น้องบอกว่าให้เอาอันนี้จิ้มกินเลย มีอันที่มีพริกด้วย เผ็ด โอ้นะเบียวว่าไข่ป่ามันก็คือเหมือนแบบอารมณ์ไข่ตุ๋นของคนเหนือเนาะ อร่อยทานง่าย มาสวนมะพร้าวก็ต้องกินไอติมมะพร้าวใช่ไหมไป
เบลล่าใส่คนเดียวเด้อ เลือกใส่คนเดียวนะคะ
ค่ะหมายถึงยังไงคะ
ท็อปปิ้งจัดการเองทุกอย่างเลย
อ๋อ โอเคค่ะ
เอาเลยโซโล่เองเลย
โซโล่เลยโอเค
ใช้ความสามารถพิเศษเลย
<laughs> ให้ไอติมมาพูนๆแล้วค่ะ เดี๋ยวนะอ๋ออันนี้ไข่มุก อันนี้เป็น มะพร้าวอะไรนะน่าจะเป็นวุ้นมะพร้าว แล้วก็อันนี้เป็นเจลลี่ฟุตตี้ มา อะไรนะ ข้าวโพด อันนี้เป็นลูกตาล อุ้ยอันอย่างเงี้ยอร่อย แล้วก็อันนี้จะเป็นมะพร้าวขูด โอเคเบลอันนี้ พี่เหมียวอะไร
ข้าวโพด
ข้าวโพดใช่ไหมนั้นใส่สองอย่าง ติ้งติ้งติ้ง นี่ เอ๊ะ ท็อปปิ้ง ตักเท่าไหร่ก็ได้ตามความสามารถ แต่พี่เขาให้ไอติมมาพูนๆเลยนะ 60 บาทเองอะ อืม อืม อร่อย หอมมะพร้าว อืม เบลชอบกินอันนี้มากเลยอะ น่าจะเป็นลูกตาล
ลูกตาลสไลด์
ลูกตาลสไลด์ slice to unlock อืม อืม อร่อย อร่อย เขามีที่ล้างมือให้ด้วยอะเผื่อเราแบบ มือเลอะอะไรอย่างเงี้ยเบลเห็นมีหลายจุดเหมือนกันนะ แล้วก็ถังขยะมีหลายจุดเลย ไปเดินกินกันต่อ ไปเดี๋ยวเราไปดูของคาวกันบ้าง ร้านนี้ก็ขาย หอยทอดหอยนางรมอส่วนข้าวผัด นี่ แล้วก็ อันนี้จะมีห่อนึ่งไก่ไร้กระดูกข้าวเงี้ยว แหนมย่าง อันนี้อะไรหมูทอดข้าวจี่ มีน้ำพริกอ่องด้วย นี่เป็น คอปเปิล อุ้ยขนมครกพี่เหมียวขนมครกปะ ปะ ครก เอาข้าวโพดใช่ไหม เอาข้าวโพดอะค่ะ
เอาแต่ข้าวโพดเหรอ
ค่ะ เอาข้าวโพดกับฟักทองก็ได้ 30 บาท เดี๋ยวลองเลย พี่หมีชอบข้าวโพดใช่ไหมคะ โอเค ลองอันนี้ก็ได้ อันนี้ฟักทอง แฟบ อืม ไม่หวานมากนะคะ ตัวไส้มันจะครีมๆ แล้วก็แป้งบางไปเดี๋ยวเราไปเดินกินกันต่อ นี่ มีร้านข้าวแกงใต้ด้วย เมื่อกี้เดินถัดจากร้านหนมครกเจอข้าวแกงใต้ นี่ ถ้ากับข้าว2อย่าง50 บาทนะโอเค ลองชิม ผัดหน่อไม้อ่ะแบบภาคใต้มั้ง อืม อืม รสจัดเลยอ่ะเผ็ดด้วยนะแล้วก็อันนี้ไข่ลูกเขย อืม อืม ไข่ลูกเขยก็อร่อยกินแล้วเข้ากันเลยก็คือแบบมีหวานตัดเผ็ดนิดนึงนะไปเดี๋ยวไปกินข้าวกัน อุ๊ยเอาอันเนี้ยเอาปะเอาอันหนึ่ง เอา หมูล้วนเปรี้ยวอะค่ะไส้กรอกอีสานหมูล้วนเปรี้ยว ดูสิ ไม้ละ20 บาท อืม เปรี้ยวแล้วโอเคเลยอร่อยปะ อืมมีกุ้งเผาขายด้วย กุ้งแม่น้ำอืม
มาให้แม่ด้วยเดี๋ยวมีเวลาว่างหาเลยเด้อ
โอ้ขาหมู ขาหมูตรงโซนนี้ก็เริ่มมีเสื้อผ้าขายแล้วนะคะ น่ารักแต่ถ้าเบียร์ใส่คงแบบเดี๋ยวเหมือนคนท้อง <laughs> น่ารักมีกะลา อันนี้อะไรก๋วยจับยวนเบียร์เห็นที่เชียงใหม่อ่ะก๋วยจับยวนขายเยอะมากเลยนะ ลองสักถ้วยไหมไป มาแล้วก๋วยจับยวน55 บาทนี่ ร้อนๆเลย ต้องค่อยๆกินนะเพราะร้อนมาก คนก่อน
อย่าลืมเปล่าวะ
ลองชิมน้ำก่อน กลมกล่อม แล้วก็หมูยอ อืม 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 หมูยออร่อย หมูยออร่อยมากอ่ะ มันจะหอมหอมพริกไทยแล้วก็เหมือนแบบมันมีใส่หนังหมูนิดนึงอ่ะเวลากินมันก็จะแบบกรุบๆนะคะหอมดีแล้วก็อันนี้เดี๋ยวลองชิมเส้นเส้นอันเนี้ยเบียร์ไม่รู้ทำไมแบบเบียร์เคยแบบว่าไปนั่งกินที่ร้านใช่ไหม เหมือนแบบพอเรากินช้ามันยิ่งอืดมันก็เพิ่มขึ้นกินเท่าไหร่ไม่หมดสักที โอเค เส้นดีอ่ะนุ่มหนึบเบียร์เห็นเขามีแบบสำเร็จรูปขายด้วยนะแบบเผื่อใครอยากซื้อไปกินที่บ้านโอเคเดี๋ยวแบ่งพี่หมีชิมมั่งไป เดี๋ยวไปเดินตรงโซนเสื้อผ้าอีกโซนหนึ่งอยู่ด้านหน้า ตรงนี้ก็มีเสื้อผ้าเยอะ ดูอันนี้สวยดีอ่ะ น่ารัก เหมาะกับคนหวานหวานเนาะ เป็นแบบชุดกระโปรง อุ๊ยกระเป๋าน่ารักอ่ะ เหมาะกับสาวหวาน อันนี้ กระโปรงช้าง มาเชียงใหม่ต้องซื้อสักตัวนะกางเกงช้างกระโปรงช้างอะไรอย่างเงี้ย อ๋ออันนี้เขาขายอะไรสบู่ปะ เทียนหอม อ๋ออันนี้น่ารักเป็นกระเป๋า แบบประมาณงานแฮนด์เมดเนาะ อุ๊ยอันนี้อะไรหมีเหรอ พวงกุญแจหมี อันนี้พวงกุญแจช้าง น่ารัก ติ๊ดอุ๊ยอันนี้เป็นแบบกระเป๋าแบบ สานๆอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะเรียกไม่ถูก อันนี้แมว ตัวนี้ไปทุกร้านเลย นี่อ๋อ อุ๊ยกระจกกระจิกแมวอ่ะ น่ารัก สติ๊กเกอร์ โอ้ อุ๊ย อยากดูแหวน อันนี้เป็นแหวนเงินนะ นี่เงิน 92.5% อยู่อ้วนๆ <laughs> เอาอันนี้กัน
ครับผม
ค่ะ แหวน200 บาทเป็นเงินนะ 92% อยากกินกาแฟอีกแก้วหนึ่ง ได้มาแล้วนะคะ 50 บาทเอง เป็นเมล็ดคั่วกลางนะ ของที่ร้านเขาอร่อย สักประมาณแบบ9โมงอะคนเริ่มเยอะแล้วนักท่องเที่ยวเยอะมากนะคะ เป็นแบบคนเกาหลีแล้วคนจีนเยอะนะ ถ้าเพื่อนๆมาก็แนะนำมาสัก8โมงครึ่งร้านก็เริ่มตั้งกันแบบหมดแล้ว เมื่อเช้าเบียร์มา8โมงอะร้านยังตั้งไม่ค่อยหมดนะโอเคไป ก็พี่หมีวอวอนนะคะ จะซื้อแกงกลับบ้านไป เอาอะไรมั่ง เลือกเลย ใส่ถุงเป็นกับข้าวอะค่ะ
มี50 60นะคะ
เอา50มาค่ะ ขอบคุณค่ะ ไปได้แหละ2ถุง ค่ะ ขนมถ้วยขายยังไงคะ
50 บาทค่ะ เป็นน้ำตาลโตนด
เป็นตาลน้ำตาลโตนดอ๋อ50 บาท คุณพี่เขาบอกเป็นน้ำตาลโตนด เอากล่องนึงค่ะ
ได้ค่ะ
อ๋อ อันนี้อะไรเหรอคะ
ตะโก้เผือกค่ะ
อ๋อ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ป่ะได้แหละตะโก้กับ อะไรนะ ขนมถ้วย เดี๋ยวไปกินที่บ้านแล้วกันนะวันนี้ป่ะ ก็ตรงหน้าตลาดเขามีดนตรีเปิดหมวกด้วยนะคะ ร้องเพลงเพราะด้วยตรง นี้มีร้านไส้ย่างด้วยนะคะ ไม้5 บาทเอง แล้วก็มีหมูด้วย ไก่ ค่ะ ไป ไส้ไม้ละ5 บาทเอง เดี๋ยวลองชิมดู มีน้ำจิ้มด้วยนะ เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด5 บาท น้ำจิ้มอร่อย ไส้ไม่เหนียวเลยไป ค่ะ ก็เดินกันมาสักพักแล้วนะคะ ประมาณชั่วโมงกว่าๆนะ ก็เบียร์ว่าน่ามานะคะ ตลาดใหญ่ แล้วก็ขายของกินเยอะ ขายแบบพวกของใช้ก็เยอะด้วยนะคะ ถ้ามาก็แนะนำให้มาสัก8โมงครึ่ง 9โมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้ลาไปก่อนนะคะ กับกาดบะป๊าวนะคะ บ๊ายบาย
มาสรุปกาดบะป๊าวกันนะครับ
บะป๊าว ค่ะ
เป็นตลาดน่ารักน่ารักตลาดหนึ่งนะ
ใช่
เดินกินเดินเที่ยวชิลอยู่ อ่ะเวียเป็นยังไงบ้างชอบไหม
ค่ะ บรรยากาศตลาดอะดีมากเลยนะคะ เพราะแบบอยู่ในสวนมะพร้าวเนาะถ้ามาช่วงแบบอากาศเย็นๆนะเบียร์ว่าแบบชิลเลย
อืม
แล้วก็ที่นั่งเยอะ ที่จอดรถเยอะมากค่ะ แล้วก็กินสนุกเนาะ เพราะว่าร้านของกินก็มีหลากหลาย
ใช่
แล้วก็ใครอยากเดินช้อปปิ้งเสื้อผ้าน่ารักน่ารักกางเกงช้างเสื้อช้างอะไรเงี้ยก็มี นะคะ ก็คือมาครบจบที่เดียวเลย
อืม
เขาก็เปิดแค่เสาร์อาทิตย์นะคะ8โมงเช้าถึงประมาณ บ่าย2นะคะ แต่ว่าเมื่อเช้าเบียร์มา8โมงก็มีบางร้านยังเปิดไม่เสร็จเนาะเบียร์ว่าสัก8โมงครึ่ง9โมงมานะคะ
ใช่สัก8 โมงครึ่ง9 โมงดีกว่า
ใช่ค่ะนักท่องเที่ยวก็เยอะเนาะคนเกาหลีคนจีนอะไรอย่างเงี้ยคนไทยก็เยอะเหมือนกันค่ะ
อืม ใช่ ครับโอเคก็ฝากไว้เป็นอีก ทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับใครที่มาเที่ยวเชียงใหม่ ซีรีส์กาดนัด The Series ยังไม่จบนะครับยังมีอีกหลายตอนยังไงฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ
ค่ะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนครับบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ